ข้อ 49 ในกไต่เขาลูกหนึ่งจากจุด A บนพื้นราบเข้าไปถึงจุด B เป็นระยะทาง 112.2 เมตร ทำมุม 45 องศากับแนวระดับตามรูป และจากจุด B ไต่ขึ้นไปตามทางลาด 30 องศา ได้ทาง 76 เมตร ก็จะถึงจุด C ซึ่งเป็นยอดเขาพอดี ถามว่ายอดเขานี้สูงกว่าพื้นราบเป็นเท่าใด กไก่ 120 เมตร ขอไข่ 136 เมตร คอควาย 150 เมตร และงองู 163 เมตร อ่ะ อันนี้คือรูปที่โจทย์ให้มา คือจริงๆ ถ้าเจอโจทย์อย่างนี้ ถ้าเขาไม่วาดรูปให้เราก็ต้องวาดรูปจริงป่ะ ทีนี้พอเรารู้ว่าเขาวาดรูปให้ปุ๊บเราก็ทำไงต่อ เราก็ต้อง ไอ้นี่ถูกไหม พอเขาไม่วาดรูปให้เราก็ต้องวาดรูป ทีนี้พอเขาวาดรูปมาให้ปุ๊บเราก็ข้อมูลจากโจทย์มาใส่ เขาถามว่าในกอไต่เขาลูกหนึ่งจากจุด A บนพื้นราบ แสดงว่า A คือพื้นราบจริงไหม A คือตรงนี้คือพื้นราบ ไปยังถึงจุด B เป็นระยะทาง 112 ตรงนี้ก็คือ 112.2 เมตรถูกไหม ที่พี่ขอลากเส้นเพิ่มนิดนึงน้องจะได้คิดง่ายๆ จะได้มองภาพออกชัดๆ พี่พยายามลากให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากถูกไหม เพราะว่าอะไร ตรีโกณมิติคือความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง อ่ะ พอพี่ลากสามเหลี่ยมมุมฉากปุ๊บทำไงต่อ พี่ก็อ่านโจทย์ทำมุม 45 องศากับแนวระดับ แสดงว่ามุมนี้คือมุม 45 องศา แนวระดับคืออะไร แนวระดับคือแนวราบจริงป่ะ เพราะฉะนั้นมุมที่ทำแนวมุม 45 ที่ทำกับแนวราบก็คือมุมนี้นั่นเอง อ่ะ แล้วทำไงต่อทีนี้ จากจุด B ไต่ไปตามทางลาดจุด B ถูกไหม ทางลาดอีก 30 องศาและก็คือมุมนี้คือ 30 และเปลี่ยนแล้ว ก็จะถึงสิ่งที่เรียกว่ายอดเขาถูกไหมที่จุด C พอดี เขาเลยทราบว่ายอดเขาสูงกว่าพื้นราบเท่าไหร่ ซึ่งพื้นราบอยู่ตรงนี้ยอดเขาอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เขาต้องการทราบก็คือเส้นสีม่วงทั้งแถบนี้เลยจริงป่ะ เราก็เลยต้องหาความสูงตรงนี้บวกกับความสูงตรงนี้ รวมกันก็จะได้เป็นความสูงของยอดเขากับพื้นราบพอดี อ่ะ ค่อยๆคิดทีละอันละกัน มาดูตรงนี้ เขาบอกว่าตรงนี้คือ 112.2 เมตรจริงไหม แล้วเขาบอกตรงไหนอีก เขาบอกว่าจากจุด B ไต่ไปตามทางลาดได้ทาง 76 เมตร ตรงนี้ก็เป็น 76 เมตรถูกไหมพี่ลืมใส่ ทีนี้ก่อนจะทำโจทย์ตรงนี้มันอาศัยเกี่ยวกับเรื่องตรีโกณ พี่เลยอยากให้น้องทุกคนท่องจำอัตราส่วนตรีโกณให้ได้ก่อน อย่างที่พี่พูดตะกี้ว่าอัตราส่วนตรีโกณคือความสัมพันธ์ของด้านสามเหลี่ยมมุมฉากถูกปะ อย่างนี้ถูกไหม อันนี้คือสามเหลี่ยมมุมฉากถูกปะ อ่ะ พี่บอกว่าถ้าให้มุมนี้เป็นมุม A อัตราส่วนของสามเหลี่ยมมุมฉากที่สำคัญคือมีค่าของ sin A cos A แล้วก็ tan A นั่นเองถูกไหม พี่ถามว่า sin cos tan คืออะไร sin คือด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก พี่แทนด้วยคำว่าข้ามส่วนฉาก อันนี้คืออัตราส่วนของ sin นะ cos A ล่ะ cos A คือชิดส่วนฉากก็คืออัตราส่วนของด้านประชิดมุม A ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเอง ส่วน tan A ล่ะ tan A ก็คือความสัมพันธ์ของ tan มันแปลกนิดนึงตรงที่ว่าน้องสามารถรู้ได้ว่า tan มันคือ sin ส่วน cos นั่นเอง ทีนี้ tan ก็คืออัตราส่วนของด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้วยด้านประชิดมุม A ก็คือ sin ส่วน cos ก็คือข้ามส่วนชิดนั่นเอง น้องก็จะได้อย่างนี้ถูกไหม ทีนี้พี่อยากให้น้องรู้ตรงนี้อีกนิดนึง เมื่อน้องรู้จักอัตราส่วน sin cos tan แล้ว พี่อยากให้น้องรู้มุม พี่อยากให้น้องจำมุมให้ได้ถูกไหม พี่มุมที่สำคัญในเรื่องตรีโกณมิติของม.ต้นมีแค่ไม่กี่มุมเอง อัตราส่วนเราเรียนไปแล้วมีทั้ง sin cos tan ถูกไหมสำคัญ3ตัว ที่น้องต้องจำให้ได้ มุมก็คือ0 30 45 60 และ 90 องศานั่นเองจริงปะพี่ถามว่าไซน์0เป็น0ไซน์30 1ส่วน2ไซน์45 1ส่วนรูท2ไซน์60รูท3ส่วน2นั่นเองไซน์90ล่ะ1 cos 0ล่ะ cos 0คือ1 cos 30รูท3ส่วน2 cos 45 1ส่วนรูท2 cos 60 1ส่วน2ถูกไหมแล้วก็ cos 90คือ0 tan คืออัตราส่วนของไซน์ส่วน cos จริงไหม tan 0ก็คือ0 tan 30 1ส่วนรูท3 tan 45คือ1 tan 60คือรูท3นั่นเอง tan 90หาค่าไม่ได้เพราะว่าอะไร tan 90คือ1ส่วน0จริงไหม0หาค่าไม่ได้เพราะว่าอะไรก็ตามที่ส่วน0เราไม่นิยามทางคณิตศาสตร์ถูกปะ ถ้าน้องสังเกตนิดนึงน้องจะมีวิธีจำง่ายๆคือไซน์จะไล่จากน้อยไปมากแต่คอสจะไล่จากมากไปน้อยถ้าน้องเขียนไซน์อย่างนี้ถูกไหมแล้วน้องไล่ไซน์จากค่า90ก็จะเป็น1 รูท3ส่วน2 30น้องมันจะไล่กลับกันจริงปะถ้าน้องจำไซน์ได้น้องก็จำคอสได้พอได้ไซน์กับคอสก็มาหารกันก็กลายเป็นแทนนั่นเอง ทีนี้พอน้องรู้อัตราส่วนและค่ามุมที่สำคัญแล้วพี่ก็จะให้น้องกลับมาดูที่โจทย์เพราะมันจะเริ่มเอามาประยุกต์ใช้กับการทำโจทย์แล้วนะ ค่ะพี่ต้องการด้านสูงของตรงนี้กับตรงนี้เพื่อมารวมกันเป็นความสูงจากยอดเขาถึงเชิงเขาจริงไหมถึงพื้นราบนั่นเองพี่ก็ได้ว่าถ้าพี่คิดที่สามเหลี่ยมรูปร่างก่อนสามเหลี่ยมรูปนี้จริงไหมพี่ให้ด้านนี้สูง h ละกันสูง h1 ถ้าพี่ถามว่า h1 ส่วนด้วย112รูท2 มันจะเท่ากับอัตราส่วนของอะไร ด้านตรงข้ามมุม 45 ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก ข้ามส่วนฉากก็คือไซน์ 45 ถูกไหม ไซน์ 45 เท่ากับกี่องศา เอ้ยโทษทีไซน์ 45 เท่ากับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ1ส่วนรูท2ถูกไหม ย้ายขึ้นไปคูณก็จะได้ว่า h1 เท่ากับ 112 รูท2ส่วนด้วย รูท2นั่นเองก็คือ 112 เมตร เพราะฉะนั้นพี่จะได้แล้วว่าความสูง h1 หรือความสูงตรงเนี้ย คือ 112 เมตรถูกไหม พี่ต้องการหาความสูงด้านข้างบนคือ หาได้จากไหน หาได้จากว่า พี่มองที่สามเหลี่ยมรูปบน สามเหลี่ยม BC ด้านนี้ถูกไหม พี่ต้องการรู้ด้านนี้พี่ให้เป็น S2 S2 ของพี่ส่วนได้ด้าน7ส่วนได้76 พี่ถามว่าเป็นอัตราส่วนของอะไร ด้านตรงข้ามมุม 30 ส่วนได้ด้านตรงข้ามมุมฉาก ข้ามส่วนฉากคืออัตราส่วนของไซน์ถูกไหม ก็คือไซน์ 30 นั่นเอง พี่ถามว่าไซน์ 30 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไซน์ 30 มีค่าเท่ากับ1ส่วน2 เพราะฉะนั้นย้ายขึ้นไปคูณจะได้ว่า S2 ของเราเท่ากับ 76 ส่วน 2 หารกันได้เท่าไหร่เนี่ย เอา 2 ไปหาร 2 3 6 ถูกไหม ก็กลายเป็น 1 2 8 16 เพราะฉะนั้น S2 ของเราก็คือ 38 เมตรนั่นเองถูกไหม สิ่งที่เขาต้องการถามคือ h1 หรือ h2 ไม่ใช่ถูกไหม สิ่งที่เขาต้องการถามคือ h1 บวก h2 นั่นเอง ซึ่ง h1 บวก h2 ก็คือ 112 บวกกับ 38 เมตร รวมกันได้เท่าไหร่เนี่ย 2 กลายเป็น 0 ทด 1 จริงไหม 3 1 4 เป็น 5 กลายเป็นว่าผล ความสูงของยอดเขากับพื้นราบคือ 150 เมตรนั่นเองตอบข้อคอควาย สรุปถ้าน้องเจอโจทย์เรื่องตรีโกณมิติที่เป็นโจทย์ปัญหา 1 วาดรูปจริงปะแต่ถ้าเขาวาดรูปมาให้แล้วเราก็ทำไงนะ เราก็ เอาข้อมูลจากโจทย์ไปใส่ แล้วก็หาอัตราส่วนของด้านต่างๆ โดยที่เราต้องรู้อะไรบ้าง 1 รู้ว่าอัตราส่วนไซน์คอสแทนคืออะไรถูกไหม รู้ว่าแต่ละมุมของไซน์คอสแทน 0 30 45 60 90 คืออะไร เอามาเทียบหาอัตราส่วนจะได้ว่าด้าน h1 เมื่อเทียบกับสามเหลี่ยมรูปข้างล่าง h1 สูง 112 องศา 112 h2 สูง 38 เขาต้องการทราบความสูงของยอดเขาทั้งหมดก็คือ h1 บวก h2 ก็คือ 150 เมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบข้อคอควายค่ะ ข้อ 50 นะ จากรูปให้ด้าน AB ยาว 6 CD ยาว 30 รูท 2 และมุม BAE ยาวเท่ากับมีค่าเท่ากับ 30 องศา มุม BCD เท่ากับ 45 องศา ถามว่าด้าน DE ยาวเท่ากับเท่าใด กอไก่ 30ลบ6รูท3ขอไข่30ลบ2รูท3คอควาย60ลบ2รูท3และงองู27อ่ะทีนี้พี่กลับมาดูที่โจทย์หน่อย โจทย์เขาวาดรูปมาให้แล้วจริงไหมเราเหลือเพียงแค่เอาข้อมูลไปใส่ดูซิว่าโจทย์ใส่ข้อมูลมาให้เราครบยัง เขาบอกว่าด้าน AB ยาว6ถูกไหมพี่ก็ใส่ว่าเป็น6 CD ยาว CD คืออย่างนี้ถูกไหมยาว30รูท2 BAE ให้มาแล้วถูกไหม30 องศา BCD ให้มาแล้ว45 องศา ด้านที่ต้องการคือด้านสีส้มนี้แค่นี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องหาด้านความยาวคือ ด้าน DE น้องสามารถหาได้จากอะไรนะ ด้าน DB ถูกไหมลบด้วยด้าน BE น้องก็จะได้ออกมาเป็นด้าน DE นั่นเอง ทีนี้อย่างแรกพี่ต้องการหาอะไรก่อนดี พี่หาด้าน DB ก่อนจริงปะ ซึ่งข้อนี้พี่ถามว่ารู้มุมรู้ด้านหนึ่งด้านไปสามเหลี่ยมมุมฉากทั้งคู่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความสัมพันธ์ของเรื่อง ใช่ คือความสัมพันธ์ของเรื่องตรีโกณมิติใช่ไหม อัตราส่วนตรีโกณมิติที่น้องควรจะรู้จัก ตรีโกณมิติคือความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองถูกไหม อัตราส่วนที่น้องควรรู้จักคือไซน์พี่ให้มุมนี้เป็นมุม A ละกันไซน์ A cos A แล้วก็ tan A นั่นเองจริงไหม พี่ถามว่า sin A คืออะไร sin A คือด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านนี้ถูกไหม พี่แทนด้วยคำว่าข้ามส่วนฉากนั่นเอง cos A ล่ะ cos A คือด้านประชิดมุม A คือด้านนี้ ส่วนในด้านตรงข้ามมุมฉาก พี่แทนด้วยคำว่าชิดส่วนฉาก tan A ล่ะ tan A คือด้านตรงข้ามมุม A หารด้วยด้านประชิดมุม A พี่แทนด้วยข้ามส่วน ชิดนั่นเอง หรือว่าน้องจะคิดว่า tan A มันมาจาก sin ส่วน cos ก็ได้นะ ทีนี้พี่อยากให้น้องรู้จักอีก 3 อันเพิ่มเติม คือส่วนกลับของ sin คือ sin A มันจะเท่ากับ 1 ส่วนด้วย cosec A หรือน้องอาจจะเรียกว่า sin A เนี่ยมีส่วนกลับคือ cosec A cos A มีส่วนกลับคือ sec A tan A มีส่วนกลับคือ cot A ถูกไหม อ่ะพอน้องรู้อย่างนี้แล้วน้องก็กลับมาดูที่ อ๋อพี่ลืมนิดนึง พี่อยากให้น้องจำมุมให้ได้ เพราะถ้าน้องจำค่าของไซน์คอสแทนที่มุมต่างๆ ไม่ได้น้องก็จะทำโจทย์ไม่ได้จริงปะ สิ่งมุมที่น้องควรจะรู้จักอัตราส่วน 3 อันคือไซน์ คอสถูกไหมแล้วก็แทน มุมที่น้องควรรู้จักคือมุม 0 30 45 60 และ 90 นั่นเอง มุม0ไซน์0คือ0ถูกไหมไซน์30คือ1ส่วน2ไซน์45คือ1ส่วนรูท2นั่นเองไซน์60ล่ะรูท3ส่วน2ไซน์90คือ1คอส0คือ1คอส90เอ้ยคอส30คือรูท3ส่วน2คอส45 1ส่วนรูท2คอส60คือ1ส่วน2และคอส90คือ0แทนคืออัตราส่วนของไซน์ส่วนคอสจริงไหมแทน0ก็คือ0แทน30คือ1ส่วนรูท3นั่นเองแทน45คือ1แทน60คือรูท3แทน90คือหาค่าไม่ได้ทำไมถึงหาค่าไม่ได้เพราะมันคือ1ส่วน0จริงป่ะอะไรก็ตามที่ส่วน0ในทางคณิตศาสตร์เราไม่นิยามทางคณิตศาสตร์ถูกป่ะ น้องสังเกตดีๆน้องจะจำค่าไซน์กับค่าคอสยังไงไซน์ไล่จากน้อยไปมากคอสไล่จากมากมาน้อยน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปจนมากถูกไหมถ้าน้องไล่ย้อนกลับจากคอส90จากไซน์90มาเขียนที่คอส0ไล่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 กลับมามันจะคือค่าเดียวกันเลยจริงไหมน้องก็จะจำค่าไซน์คอสแทนได้นั่นเอง ทีนี้พอน้องรู้อัตราส่วนของไซน์คอสแทนและมุมที่น้องควรจะรู้จักแล้วพี่ก็ให้กลับมาดูที่จุดเริ่มต้นของเรา พี่ถามว่าสิ่งที่เราต้องการคือด้าน DB ลบ BE ถูกไหม DB ลบ EB ก็คือด้านที่เราต้องการนั่นเอง ที่พี่คิดที่สามเหลี่ยมใหญ่ก่อนละกันพี่บอกว่าพี่คิดที่สามเหลี่ยม นี้ถูกไหม มุมนี้คือมุมฉากมุมนี้คือมุม45องศามุมนี้คือมุม B C D ถูกไหมเรารู้ด้านนี้ว่าด้านนี้ยาว30รูท2พี่ต้องการรู้ว่าด้านนี้ยาวเท่าไหร่พี่ก็มาหาอัตราส่วนของตรีโกณ พี่ถามว่า พี่ต้องการรู้ด้าน DB จริงไหม พี่ก็เอา DB ส่วนได้30รูท2พี่ถามว่านี่คืออัตราส่วนของอะไรด้านตรงข้ามมุม45ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากข้ามส่วนฉากก็คือไซน์45องศาถูกปะ ไซน์45องศาคือเท่าไหร่ไซน์45องศาคือ1ส่วนรูท2นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะได้ว่าด้าน DB ของเราอ่ะเท่ากับ30รูท2ส่วนรูท2ก็คือ30นั่นเองถูกไหม เราก็จะได้ว่าด้านนี้ของเรายาว30พี่ก็มา ดูพี่ก็มาแทนค่าที่โจทย์ว่าด้านนี้ของเรานะยาว30ถูกไหม30ลบด้วยด้าน BE BE คืออะไร พี่วาดสามเหลี่ยมรูปเล็กจริงปะ สามเหลี่ยมรูปเล็กก็คือสามเหลี่ยมนี้คือ สามเหลี่ยม A E B E B นี่คือมุมฉากนี่คือมุม30ถูกไหมเรารู้ด้านนี้คือ6พี่ต้องการรู้ด้าน BE ถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่ก็ตั้งอัตราส่วนเลยว่าด้าน BE ของพี่ ด้าน BE นะ ส่วนด้วย 6 ถูกปะ พี่ถามว่า BE ส่วน 6 คืออัตราส่วนของอะไร ด้านตรงข้ามมุม 30 ส่วนด้วย 6 ด้านตรงข้ามคืออะไรนะ ข้ามส่วนชิดถูกไหมด้านตรงข้ามส่วนนี้ด้านประชิด ของมุม 30 ข้ามส่วนชิดคือแทนถูกไหมก็คือแทน 30 องศานั่นเอง พี่ถามว่า BE ส่วน 6 แทน 30 คือเท่าไหร่แทน 30 คือ 1 ส่วนรูท3จริงปะก็เท่ากับ 1 ส่วนรูท3เพราะฉะนั้นจะได้ว่าด้าน BE ของเราเนี่ยยาวเท่าไหร่นะ 6 ส่วนรูท3จริงไหมพี่ conjugate ก่อนได้ไหมเพราะว่าพี่ไม่ต้องการให้ส่วนของพี่เป็นรูทจริงปะพี่ก็คูณด้วยรูท3ส่วนด้วยรูท3มันเท่ากับ6รูท3ส่วน3นั่นเอง ก็3ตัดกันก็คือ3 1 3 3 2 6ก็เท่ากับ2รูท3นั่นเอง พี่ก็ได้แล้วว่าด้านสีชมพูอันเนี้ยเท่ากับ2รูท3จริงไหมตรงนี้ก็คือ2รูท3นั่นเอง และด้านทั้งหมดตรงนี้ก็คือเท่าไหร่นะ30เพราะฉะนั้นจะสรุปว่าด้าน DE ที่โจทย์ต้องการคืออะไรนะ ด้าน DE ก็คือ30ลบ2รูท3ก็ต้องตอบข้อขอไข่นั่นเอง สรุปโจทย์ข้อนี้ต้องรู้อะไรบ้าง 1 น้องต้องรู้ก่อนใช่ไหมว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการถามคือตรงไหน และจะหาได้จากอะไรก็คือหาได้จากด้านใหญ่ลบด้านเล็กก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ ทีนี้พอน้องรู้งี้ปุ๊บน้องต้องการหาอะไร หาอัตราส่วนของด้านน้องก็ต้องรู้ค่าของ sin cos tan ถูกไหม พอน้องรู้ค่าของ sin cos tan ปุ๊บน้องก็มาดู น้องต้องรู้อะไรอีก ต้องรู้ว่า sin cos tan แต่ละอันเป็นยังไง แต่ละมุมมีค่าเท่าไหร่ ก็สามารถแยกรูปมาวาดได้2อันคือสามเหลี่ยมรูปใหญ่ได้ว่าด้านยาวสุดคือ30สามเหลี่ยมรูปเล็กด้านตรงนี้คือ2รูท3จริงวะเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือด้านใหญ่ลบด้านเล็กก็คือ30ลบ2รูท3นั่นเอง ก็ข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อขอไข่30ลบ2รูท3ข้อนี้ก็เป็นโจทย์ข้อสุดท้ายของข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์เข้าคัดเลือกเข้าเตรียมอุดมปี 2543 2543 นะ ก็ขอให้น้องทุกคนที่ตั้งใจดูตั้งใจฝึกทำข้อสอบ ตั้งใจอ่านหนังสือ ทำข้อสอบได้สมตามที่หวังแล้วก็สอบติดตามที่ตั้งใจทุกประการนะ ขอให้น้องโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ